สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็อย่างที่บอกไปนะว่ามาจริงๆนะทางด้านของเนซึโกะอสูรนะนี่ก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมสุ่มเนซึโกะร่างอสูรนะแล้วก็จะมีทางด้านของมิตสึริกับเรงโงคุเป็นตัวหน้าตู้นะแต่ว่าอันที่เสียใจเลยก็คือแม่งเป็นตั๋วฟ้าอีกแล้วเว้ย คือแบบเซ็งมากคือแบบเป็นตั๋วฟ้าอีกแล้วแต่ว่าบางทีมันอาจจะเหมือนกับตอนกิจกรรมอากาศะที่แล้วนะก็คือหลังจากหมดตั๋วฟ้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเป็นตู้ตั๋วน้ำตาลมาต่อเลยอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครแบบ ไม่รีบที่จะสุ่มเนซึโกะตอนนี้นะก็เดี๋ยวรอเข้า <laughs> ตู้ตั๋วน้ำตาลแล้วก็เดี๋ยวค่อยสุ่มอีกทีนึงก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้กิจกรรมที่มันมาเนี่ย ไอกิจกรรมที่มันเป็น ได้ของรางวัลตามดาวตัวละครอ่ะมันยังไม่มาก็เดี๋ยวค่อยรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะโอเคมาก็ก่อนจะไปชมเนื้อหานะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาดู กิจกรรมใหม่กันก่อนนะเดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมใหม่ก่อนว่ามีกิจกรรมใหม่อะไรเข้ามากันบ้างนะแล้วก็ตอนนี้นะนี่กรอบโปรไฟล์นะ ได้เป็นแชมป์ว่ะบอกเลยตึงๆ อันนี้นี่ ชนะครั้งแรก <laughs> ซึ่งถ้าใครติดตามมาตั้งแต่เกมบีดนะก็คือมันจะมีกรอบโปรไฟล์ของชิงแชมป์อย่างเงี้ยเหมือนกันของเกมบีดนะแต่ว่าส่วนตัวผมก็คือไม่เคยได้เลยของบีด Eternal Soul นะแต่ว่าเกมนี้คือเราก็จัดมาไปที่เรียบร้อยนะสำหรับกรอบโปรไฟล์นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเคลียร์เนื้อหาได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาดู ชิงแชมป์นี้กันว่าเป็นยังไงนะโอเคมาเดี๋ยวขอกดรับตรงนี้ก่อนแป๊บนึง โอเคมาอ่ะวันนี้กิจกรรมของนี้นะมีอยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะแรกเลยจะเป็นEdit Gift อันนี้จะเป็นแพ็คเติมนะนี่ก็ใครอยากเติมไหนก็เติมนะส่วนตัวผมก็เอานี้30ประมาณ36หรือ38บาทประมาณนี้เลยนะนี่ก็เติมกับร้านก็จะได้ราคาอีกราคาหนึ่งแล้วกันอ่ะส่วนอีกอันหนึงจะเป็นทางด้านของ skin ตัวละครนะซึ่งก็มาให้2อันแบบเน้นๆเลยนะนี่ก็มาแบบผานตังแบบสุดๆเลยและซึ่งที่อยากรู้ก็คือ skin เจ้าพ่อกูไปไหนเนี่ย skin เจ้าพ่อกูไม่มาซักทีนะมิสซิรี่เนี่ยเพิ่งเอาเข้ามาปุ๊บ skin มาแล้วนะส่วนกิยูเนี่ยหัวหน้าแก๊งเนี่ยเมื่อไหร่จะมาผมยังไม่เห็นมันมาซักทีเลยนะซึ่งมันน่าจะยังไม่มาใช่ไหมผมไม่น่าจะพลาดนะเพราะว่าเซิร์ฟผมก็เป็นเซิร์ฟเปิดแรกๆเหมือนกันนะไม่น่าจะพลาดนะ มา อันนี้ก็การันตีที่7ครั้งนะนี่7ครั้งการันตี skin ของมิสซิริแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ของเนสโกะอสูรนะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถเอาได้อันเดียวหรือเปล่าหรือว่าถ้าเราสุ่ม ได้ skin เนสโกะแล้วเราสามารถเอาได้อีกอันนึงนะเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มในวันถัดไปแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาลอง test อีกทีนึงวันนี้เดี๋ยวจะมาทำการแนะนำกิจกรรมก่อนแล้วก็ผมเติมตอนแรกกะจะสุ่มเลยแต่ว่าเดี๋ยวรอเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยทำคลิปทีเดียวแล้วกันนะในการสุ่มก็นี่ประมาณนี้มี2 skin นะแล้วแต่เลยว่าใครชอบตัวไหนนะแล้วก็ อันนี้มีอยู่ 2 อัน ซึ่งส่วนตัวผมนะ ผมแนะนำให้เอาสีทองดีกว่า สีทองมาค่อนข้างหายากหน่อยนะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงถ้าเราจะเติมแยก เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้เอาสีทอง ส่วนอีกอันนึง อันนี้ก็มีให้เลือก 2 อันนะ ก็แล้วแต่ว่าอยากได้ไหนแล้วกันนะ ส่วนตัวผมนะ ถ้าอันนี้ส่วนตัวนะ ผมว่าอันที่เป็นอสูรอย่างเงี้ย เราอาจจะสามารถโยกตัวละครได้ในอนาคต แบบสมมติถ้าอากาศะเราไม่ได้เล่นแล้ว เราจะไปเอาตัวอื่นอ่ะ มันก็ค่อนข้างยากเนาะ แบบสมมติเราปั้นอากาศะไปแล้วเนี่ย เราอยากไป ทำตัวอื่นอย่างเงี้ย มันก็โยกกันไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเราเอาเป็นทางด้านของคอมมาแดงอ่ะ มันสามารถโยกให้ตัวละครอื่นๆได้ ถ้าสมมติตัวนี้เราไม่อยากเราเบื่อแล้ว เราก็แค่โยกคอมมาไป ตัวละครมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าคอมมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ อีกอย่างคือราคาเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบเป็นราคานะ2เนี่ยก็ราคาพอๆกันประมาณ 3,000 กว่าบาททั้งคู่เลยนะ อันนี้ นี่ก็แล้วแต่นะว่าจะเลือกอันไหน ส่วนตัวผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็มันจะมี quest รายวันนี่เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ก็อันแรกจะเป็น เปิดตั๋วทองปกติ 20 เอ้ย เปิดตั๋วทอง 10 ครั้ง อันนี้ก็เป็นfriendship gift friendship อันนี้ก็เป็นทางด้านของ quick battle 10 ครั้ง พยายามทำ quest ได้ครบทุกวันมันก็จะได้แต้มข้างล่าง รวมๆด้านล่างเนี่ยมันจะได้ 5 อัน อันนี้คือเปิดได้ 1 ครั้ง 10 อันเปิดได้อีก 1 ครั้ง แล้วก็ฟรีอีก 1 ครั้ง เป็น แต่ละรอบเนี่ยมันจะเปิดได้ฟรีทั้งหมด 3 ครั้งนั่นเองนะ แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะ เปิดฟรีได้ทั้งหมด 3 ครั้งใช่ไหม แล้วก็ถ้าใครอยากได้ skin นะ เติมเป็นแพ็คอันนี้ นี่ แพ็คอันนี้ที่เป็น 30 เนี่ย 3 อัน อ่ะ 30 3 อัน คุณจะได้ 1 skin แค่นี้เลย แพ็คอื่นคือไม่ต้องเติมนะ ถ้าสมมติอยากเอาแบบแค่ skin เดียวนะ เปิดมาปุ๊บเนี่ย เอาแค่แพ็คนี้ 30 เม็ดเนี่ย 3 แพ็ค แค่นี้คือจบเลย แพ็คอื่นเนี่ยไม่ต้องเติมเลย 30 เม็ดบวกกับ 30 เม็ดเนี่ยมันได้เปิดทั้งหมด 4 ครั้ง อ่ะ แล้วก็ฟรีอีก 3 ครั้ง เป็นทั้งหมด 7 ครั้ง คุณก็จะได้ skin ไป 1 อันฟรีๆ ไม่ใช่ฟรีๆ เสียตังค์อยู่ดีเลยนะ นั่นแหละ มา ส่วนอันนึงจะเป็นทางด้านของกิจกรรม snow นี้นะ ก็จะเป็น มันเคยมาแล้วแหละ ก็จะเป็นการตีด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเงื่อนไขนะ ก็คืออย่างอันเนี้ยเป็นการใช้ตัวละครธาตุไฟ 3 ตัวนะ แล้วก็จะมีการใช้ support เนี่ยก็คือเลือกเพื่อนคนไหนก็ได้ มันก็คือแค่ถ้าเรามี เพื่อน 3 คนเนี่ยเป็น support เนี่ย เราจะได้แท็กเพิ่มขึ้น 30% แค่นี้เลย แล้วก็ตีไปเรื่อย มันก็จะมี rank รางวัลให้นะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมี rank นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 2 นะ ก็เดี๋ยวค่อยตีไปอีกเรื่อยๆแล้วกัน มา แล้วก็จะมีเป็นรางวัลรายวัน แล้วก็เป็นข้างล่างรางวัลว่าเราตีได้ถึงกี่ชั้นกี่ชั้นเนี่ย มันก็จะได้ของนะ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นกิจกรรมเติม 7 วัน โอเค แล้วก็เนสโกะร่างอสูรนะ อันนี้ก็70 ครั้ง การันตี 1 ตัว แล้วก็ 150 ครั้ง การันตีอีก 1 ตัวนะ ก็นี่ประมาณนี้ เอาจริงถามว่าตู้เนี่ยน่าสุ่มไหม ถ้าในส่วนตัวผมนะ อย่างที่รู้ๆกันว่าเนสโกะเนี่ยเป็นแทบจะเป็นตัว end game เลย เป็นตัวละครที่ฮิวแรงฮิวหนักมากๆ แล้วก็ damage ก็พอใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าแนะนำให้สุ่มสำหรับใครที่มีงบนะ ก็จัดไปเลยแล้วกันนะ เป็นตัว end game อีกตัวหนึ่งเลย ถือว่าปั้นได้ยาวๆ ปั้นแล้วคุ้มพอๆกับอากาศะเลย แล้วก็จะมีคนที่ถามมานะว่าแบบ พี่ระหว่างอากาสะกับเนซึโกะผมมีงบแค่ตัวเดียวอะผมมีงบแค่ตัวเดียวอะควรเอาตัวไหนนะบอกก่อนเลยนะว่าถ้าสมมติเนี่ยเรามีทางด้านของทามาโยะกับชิโนบุแบบดาวเยอะๆแล้วอะสมมติ 4-5 ดาวฟ้าหรือเป็นดาวลุงอะไรประมาณเนี้ยผมว่าคุณข้ามเนซึโกะได้แล้วก็ไปเอาอากาสะจะดีกว่าถ้าคุณเอาเนซึโกะไปเนี่ยเท่ากับว่าคุณอาจจะต้องใช้ sup 3ตัวอย่างเงี้ยเหรอมันน่าจะเยอะไป damage จะไม่มีนะเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำให้เล่นเป็นแค่ sup 2 damage 2แล้วก็แท้ง1หรืออาจจะเล่นเป็น tank 1 damage 3 sup 1อะไรประมาณนี้นะอย่างน้อยเนี่ย damage ต้องมี 2-3 ตัวขึ้นไปนะถึงจะดีนะแล้วก็แท้งมีแค่ตัวเดียวก็น่าจะถือว่าโอเคแล้วเหมือนกันอ่ะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกันอีกทีนึงนะเดี๋ยววันนี้มารีวิวกิจกรรมแล้วก็มาดูอันนี้ก่อนนะโอเคส่วนอันนี้ก็ของอากาศานี้ตีหมดเวลาตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีเวลาให้แลกอีก1วันเต็มๆก็จัดกันเองแล้วกันนะว่าใครอยากแลกกันไหนนะนี้นะส่วนตัวผมแลกมาเป็นทางด้านของอากาศะแค่ตัวเดียวนะส่วนอื่นก็คือไม่ได้แลกเพราะว่า ตอนนี้ก็คือเติมน้อยลงกว่าแต่ก่อนค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วกันเอาบอกประมาณนี้เอาว่าเติมน้อยกว่าแต่ก่อนละอะมา skin อันนี้ไปหมดแล้วปุ๊บอันนี้เป็นรายวันโอเคนี้รายวันผมเอาหมดแล้ว มีอะไรอีกว่าอันนี้15แพ็คแล้วก็มีคนถามนะว่าแพ็คอันเนี้ยเนี่ยแพ็คไออันเนี้ยเนี่ยแพ็คเลือกตัวละครเนี่ยเอามาจากไหนนะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการหาให้นะหนึ่งเลยก็คือนี่เป็นแพ็ค part เนี่ยมันจะมีอันที่แบบเนี่ยคุณพยายามดูอันไหนที่มันเป็นกรอบหลังสีแดงเนี่ยเห็นไหมกรอบสีแดงข้างหลังนะข้างหลังเนี่ยพื้นหลังสีแดงการเนี่ยจะเป็น นี่พื้นหลังสีเหลืองมันจะมี2แบบนะเติมอันที่มันเป็นพื้นหลังสีแดงเนี่ยมันจะมีตัวละครนี่ พื้นหลังสีแดงนี่คือเป็นตัวละครฝั่งมนุษย์ทุกคนเลยเนี่ยอย่างอุซุยเนี่ยก็มี พวกเลน ไหนวะเลนแท้งชิโนบุกิยูเนซึโกะแล้วก็เลนไม่ใช่เลนแล้วก็กิยูเสาหลักก็มีเช่นเดียวกันแต่ต้องเป็นพื้นแดงนะอย่าเติมผิดอันนะเติมผิดอันนี่คือเสียนะบอกไว้ก่อนอันนี้เป็นพื้นแดงนี่จะมีนี่ Edit Part ก็มีแล้วก็ทางด้านของอันนี้นี่ City Part อันนี้ก็มีเหมือนกันนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของ Royal Part Royal Part อันนี้จะเป็นทางด้านของการเลือกตัวอสูรได้นะอันเนี้ยแนะนำให้แลกตัวอสูรที่แบบว่าค่อนข้างดีๆหน่อยอย่าพยายามมาแลกพวกตัวฝั่งที่เป็นมนุษย์เพราะอันเนี้ยมันมีให้เลือกอสูรได้ผมว่าแนะนำให้เก็บไว้แลกตัวอสูรจะดีกว่าต่อให้มันจะมีฝั่งมนุษย์ที่แบบว่าเราอาจจะอยากได้นะแต่ผมว่าแนะนำให้เติมอันนี้มากกว่าส่วนอันเนี้ยก็พยายามเก็บไว้เอาตัวอสูรจะคุ้มที่สุดนะ เติมแล้วพยายามเอาให้มันคุ้มๆไว้ประมาณนี้มา มีอะไรอีกวันนี้ตอนแรกกะจะทำอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้นะ ตอนแรกกะจะทำอะไรนะมาดูนี่ดู arena อันนี้ X Championship ได้แชมป์นะอันนี้โคตรภาคภูมิใจนะตอนนี้ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันเอาตั้งแต่รอบ อันนี้มันต้องรอบน็อกเอาท์เนาะอันนี้เนาะมันต้องดูจากอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราดูมาตั้งแต่แรกนะอันนี้คือผมเจอ VP 10นะ มาอันนี้จะเป็นการใช้3ทีมนะซึ่งทีมผมที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เดี๋ยวนะขอดูแป๊บ ทีมที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นนี่อันนี้คือทีมที่2ต้องบอกว่าเป็นทีมที่2นะทีมที่1แหละทีมที่1ผมใช้เป็นอย่างนี้ก็จะมีทางด้านของกิยูร่างเสาหลักแล้วก็อากาสะเป็นตัวแบกนะแล้วก็ป้าทามิโยเป็นตัว support แล้วก็ เลนไฟเลน damage เป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งแล้วก็ทางด้านของมิสซิลี่ก็เป็นอีก1ตัว damage เหมือนกันนะแล้วก็ buff ทีมใช้เป็นอันนี้นี่ก็คือ buff ทุกธาตุแล้วก็ skill master ใช้เป็นทางด้านของ heal ส่วนทีมที่2เนี่ยผมจะใช้เป็นทีมที่แบบว่าปล่อยเหมือนปล่อยแพ้ได้เลยอ่ะทีมเนี่ยเหมือนจะเป็นทีมปล่อยแพ้เลยแต่ว่าในคลิปวันเนี้ยทีมเนี่ยทำ peak มากนะเดี๋ยวคอยดู <laughs> มาต่อไปจะเป็นทีมที่3นะจะเป็นเหมือนทีมหลักแล้วกันนะจะมีทางด้านของเลนแท้งแล้วก็กิยูชุดวอร์มแล้วก็เป็นทางด้านของมุยแล้วก็กิวทาโร่แล้วก็จะเป็นทางด้านของชิโนบุนั่นเองนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่รอบน็อกออฟก่อนเลยนี่ น็อกเอาท์ไม่ใช่น็อกออฟน็อกเอาท์มาดูจากทีมแรกอันนี้ปุ๊บ อากาสะทุบเข้าไปหนึ่งที ตีไปมีคนถามนะว่าผมเล่นในโปรแกรมอะไรนะนี่คือผมเล่นในโปรแกรม LD Player นะแล้วก็พยายามปรับสุดเท่าที่มันจะสุดได้สำหรับเครื่องคอมของผมนะ แต่ว่าถ้าอันนี้ก็ถือว่าผมว่าผมปรับค่อนข้างสุดพอสมควรแล้วนะจำไม่ได้ว่า FPS กับอะไรเท่าไหร่นะลืมละเพราะว่าปรับไว้ค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน มา ปั๊บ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  อันนี้คือปรับของ LD Player ปรับสุดแล้วก็ของเกมก็เหมือนกันนะของเกมผมก็ปรับสุดเหมือนกันนะเดี๋ยวจะไปให้ดูว่าเกมเนี่ยมันจะมีให้ปรับอยู่นะเผื่อหลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะ มาพิซริปาดปาดปาดเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บโอเคตายอากาศทำ damage ไป 1.8 ล้านนะอันนี้คือเหมือนเจอทีมที่ไม่ได้เก่งมากของเขาแล้วก็พอทีมที่2เนี่ยเราก็เจอกันกับอีกทีมนึงของเขาแต่ว่าของเขาเนี่ยน่าจะเป็นทีมหลักพอสมควรเพราะมีอากาศะด้วยแล้วก็มีทางด้านของเรงโงคุด้วย อันนี้คือเราปล่อยเซอร์แพ้เลยนะทีมนี้ชิวๆ ปั๊บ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  ปาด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  เดี๋ยวทีมเนี้ยค่อยมาทำทีหลังนะเดี๋ยวตอนนี้จะพยายามทำ2ทีมก่อน ถ้าทำ3ทีมรวดเดียวเนี่ยมันเยอะไปเดี๋ยวทำทีละ2ทีมก่อน โอเคโดนต่อยแล้วก็ล่วงไป2ลุยเกิดมาจาก skill แล้วก็โดนต่อยล่วงไปอีก1เกิดมาปุ๊บตายปั๊บ ปั๊บก็ให้ แล้วก็ปาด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  ทำโยะ มาเรนโงคุ เรนโกคุ โป่งเข้าไปตาย โอเคนะ เอาค้างจ่อย อ่ะขออนุญาตกดผ่านเลยแล้วกันค้างอย่างนี้ ตั้งแต่อัพมาผมว่าเกมมันรู้สึกเออยังไงไม่รู้นะหรือว่าผมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่านะ มาหานี่คือทีมหลักของผมนะทีมที่3มากิยูฟาดเข้าไป1,300,000โดนเขาตีกลับมาคืนแล้วก็กิวทาโร่จัดไปตอนนี้กิวทาโร่ผมเดี๋ยวดูอันนี้เสร็จหมดทุกอย่างก่อนเดี๋ยวให้ดูกิวทาโร่อีกทีหนึ่ง ปั๊บเขาให้ มาแนวหลังหายไปแล้ว2นะตัว damage หลักเขากับตัว support แนวหน้าเขาเป็นแท้ง2แล้วก็เอ็นมูอยู่ตรงกลาง มาให้ turn 2น่าจะจบอยู่นะ มามุยปาดเข้าไปนี่แล้วก็นี้กิยูนะเนื่องจากกิยูตีเป็นตัวที่2นะก็จะ splash damage หน่อยนี่ เพราะว่ามุยเปิดเป็นตัวแรกนะเมื่อกี้ เนี่ยผมว่าตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยมันรู้สึกมัน bug ยังไงไม่รู้นะ กิฮาโร่ปาดซ้ำไป มา ปาบเข้าไปชิโนบุ โอเคอันนี้คือจะเป็นรอบแรกที่เราผ่านนะนี่ มาแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นรอบ รอบนี้เจอกับ V5 เจอกับ V5 นี่อาจจะไม่ตึงมากนะผมว่า พลังเขาไม่ค่อยตึงเดี๋ยวเราดูจากคนที่แบบ V ตึงๆหน่อยนะ ฝั่งนี้เราเจอกับ V1 นะก็ ดูไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบชิงเลยแล้วกันจะได้แบบว่าสูสีหน่อยมารอบชิงผมเจอคนนี้ V10 ก่อนมา V10 โอ้นี่เราชนะ3ทีมเลยฮะเฮ้ยแปลกที่ทีมกลางเราชนะนี่แหละ ถ้าทีม1กับทีม1กับทีม3เราชนะยังพอว่านะเพราะว่ามันมีตัวละครหลัก ของเราใส่ไว้ด้วยแต่ว่าทีมที่2ที่ชนะเนี่ยคือแปลกนะเพราะทีม2ผมนี่เอาเป็นตัวแบบกลางๆแล้วกันอย่างลุยกับเอ็นมูที่เอาใส่ไปเนี่ยก็คือ5ดาวเหลืองนะไม่ได้ปั้นเลย <laughs> ก็คือรีเอาไปอัพตัวอื่นหมดนะ มาตีเข้าไป ชิโนบุเขาปาดมาก่อน มาอาสาเขาซัดหน้าเข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บ700,000ปั๊บปั๊บกิยูซัดเข้ามาโอ้เฮ้ยเราชนะได้ไงวะ ค้างเงี้ยเหรอ ถ้ารอสักพักมันจะหายไหม อันนี้คือไม่ได้ค้างจากเครื่องผมนะมันค้างจากเกมอ่ะ เนี่ยอาคาสะต่อยไป10 ล้านอ่ะ โอ้เสียดายไม่ได้ดูฮะอาคาสะต่อยไป10 ล้านนะน่าจะต่อยแล้วก็ splash damage โดนคู่ต่อสู้นะ กินขาดไปเลยนะหนักๆมากเสียดายดูไม่ได้ฮะ ผมว่าตั้งแต่อัพมาเนี่ยมันยังไงไม่รู้นะ มา คู่ที่2อันนี้ตัวแบกน่าจะเป็นทางด้านของอูซุยนะอูซุยร่าง damage เพราะเป็นตัวที่น่าจะดาวเยอะที่สุดแล้วในทีม ปั๊บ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  ตีมา ตีเข้ามา ตีเข้ามา อีกอย่างคือเราเจอทีมเขาทีมเขาก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะทีมเขาอาจจะเป็นทีมเหมือนทีมปล่อยแบบเราอะ มา ปั๊บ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 200,000 stun ไป โอ้ stun ไป2มา ปั๊บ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 100,000ลุย ulti ซ้ำเข้าไปอีก นิวสเกะมา ปั๊บเข้าไป เนี่ย skill ตัวเก่ามันยังไม่ทันจะทำเสร็จเลยตัวใหม่แม่ง ulti ซ้ำอีกแก อัพมาแล้วดูยังไงดูเอาค้างแกดู <laughs> เฮ้ยอันนี้คือมันไม่ใช่ มัน <laughs> ไม่ปกติแล้วนะ เนี่ยเราสามารถกดได้ปกติอะแต่ว่าตัวเกมตอน skill เสร็จปุ๊บมันค้างเว้ยแปลว่ามันอยู่ที่เกมนะไม่ได้อยู่ที่เราเว้ย น่าเสียดายอะหลายอันมากเลย พอ skill เสร็จมันค้างๆกันหมดเลยอะอันนี้คือผมไม่ได้เปิดโปรแกรมอื่นเลยนะผมเปิดแค่Facebook เฉยๆแล้วก็ ตัวเกมแล้วก็โปรแกรมอัดแค่นี้เลยนะ ก็คือปกติอะผมเปิดมากกว่านี้นะแต่อันนี้คือเปิดถือว่าเปิดน้อยนะปกติผมจะเปิดเกมอื่น ให้มันบอทไปด้วยนะแต่อันนี้คือเปิดน้อยแล้วยังมีปัญหาอีกอะมันอยู่ที่เกมนั่นแหละมา ปาดเข้าไป400,000แล้วก็กิวสับ เข้าไป3,200,000เนี่ยค้างอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยเราสามารถกดอันอื่นได้ปกตินะกดดูกดอะไรได้ปกติเลยดูดิ เนี่ย กิยูทำ damage ไป7,500,000นะโอเค เดี๋ยวก่อนที่มันจะช้าไปมากกว่านี้เดี๋ยวขอดูคู่ชิงไปเลยแล้วกันเจอกับ V11 นะนี่อันนี้อย่างที่บอกไป เดี๋ยวนะ เราได้แชมป์เราเจอคนนี้ใช่ไหมเจอคนนี้โอเคมาดูกัน ทีมผมอยู่ฝั่งขวา อากาศะซัดมา700,000อันนี้จะดูได้ไหมเนี่ย หรือจะค้างเหมือนกัน น่าเสียดายไปเฮ้ย ปั๊บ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  เหมือนมันจะค้างหลังจากใช้ skill ulti หรือไม่ก็ฆ่าศัตรูได้อะไรประมาณเนี้ย ดูเออไปเลยฮะ ชิโมโนกะทะปั๊บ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 320,000มาของเราเอาด้วย ปั๊บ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 320,000เหมือนกัน อากาศะซัดเข้ามา3เป้าโอ้ตาย3ต่อย3แตก3ว่ะ นี่สิ splash damage แบบขั้นสุดจริงๆมามิสริปาดเข้าไป170,000แล้วก็เลงโงคุซ้ำไปที่250,000มาแล้วก็เลงโงคุฝั่งนั้นเฟรมไทเกอร์มา น่ะค้างอย่างเงี้ยดูดิ โอ้ยอย่างเซ็งเลย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดูเป็นคู่สุดท้ายเลยแล้วกัน น่าเสียดายไป อันนี้เราเจอทีมไก่เขาไหม ปั๊บปั๊บปั๊บ ปาดมาตีเข้าไป จะได้เห็นเกียร์โฮโล ulti ปะเนี่ย หรือจะเห็นแค่ ulti ละค้างไปเลย ปาดเข้ามา300,000มา กิยูสับไป2ตัว สับเบิ้ลไปอีก ปั๊บ ปั๊บเข้าอีกกิทาโร่ ปาดเข้าไป200,000ยังเบาอยู่นะกิทาโร่ดาวหนึ่งดาวลุงแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ใส่พวก item ไม่ได้ใส่อะไรพลังอาจจะน้อยหน่อย ปั๊บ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  โอเค ติดโลบล็อก โอเค ค้างเรียบร้อยเจริญ เกมดี เกมดี very good มาเดี๋ยวให้ดูทางด้านของกิวทาโร่นะอ่ะพอผมมาอัพไล่อัพแล้วเนี่ย พอมาอัพดูอ้าวกิวทาโร่กูมี3ดาวลุงแล้วเว้ยไอ้ไม่ใช่3ดาวลุง3ดาวแดงแล้วก็คือขาดอีก1ตัว ขาดอีก1ตัวผมสามารถทำกิวทาโร่4ดาวแดงได้เสร็จปุ๊บผมก็ค่อยมาทำอันนี้ ก็คือเราสามารถทำดาว2ดาวลุงได้ของกิวทาโร่เดี๋ยวรอตอนทำ2ดาวลุงได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยมาทำการรีวิวกันนะ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าอีก1ตัวพี่จะหาจากไหนนะนี่เลย Infinity City นะ ตอนนี้มี 56,000 กว่าๆขาดอีกแค่ 3,100 เราก็จะได้ทางด้านของกิวทาโร่แล้วก็น่าจะอีกไม่นานเราน่าจะทำกิวทาโร่2ดาวลุงพร้อมรีวิวได้นั่นเองนะ พลังน่าจะล้านกว่าๆนะ ก็น่าจะพอมันๆได้พอสมควรนะ โอเคอ่ะคลิปวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะ ก็เนื้อหาบางอันเนี่ย ตอนช่วงหลังๆเนี่ย ไอตอนตี X Championship เนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้ามันแบบขัดๆหน่อยนะ เพราะส่วนตัวผมดูเนี่ย ผมก็ขัดใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นที่ระบบเกมนะ ตั้งแต่อัพมาเมื่อวานอ่ะ มันก็ดูเออแบบหลายส่วนมากนะ ตั้งแต่คลิปเมื่อวานแล้วที่ผมพูดนะ หลายๆส่วนมันดูเออไปหมดเลยนะ โอเคอ่ะก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมก็ก่อนจากกันขอ <laughs> ก่อนจากกันนะ ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็นั่นแหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมพูดอะไรก็ลืมหมดแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอเคอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม